สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง เรื่องโลกของหนูแหวน ตอนผีตากผ้าอ้อม มีบางวันที่ท้องฟ้ามีสีมากกว่าปกติ เป็นเส้นสีหลายสีโค้งทาบอยู่บนฟ้า ชาวบ้านบอกตามความเชื่อว่ามันคือรุ้งกินน้ำ แล้วก็ไม่เอาใจใส่กับมันอีก แต่ว่าหนูแหวนชอบดูรุ้งกินน้ำมันสวยดีและน่าตื่นเต้นด้วย หลังจากความมืดมิดของฟ้าฝน เวลาครึ้มฝนหนูแหวนก็มองเห็นรุ้งที่อยู่เบื้องหลัง ความดำทะมึนของเมฆโก่งคอกินน้ำ ด้วยความกระหายมันคงกินเอากินเอาจนกระทั่งน้ำหมดฟ้า เผยให้แลเห็นตัวมันเด่นสดใส ถ้าหากว่าฝนตกแล้วไม่มีรุ้ง เธอก็เสียใจไปกับมันว่าพลาดโอกาสจะมากินน้ำ หรือถ้าหากมีรุ้งสองตัว เธอก็จะเห็นใจมันว่า จะไม่พอกิน เธอก็จะมักปลอบใจตัวเองว่ามันอาจจะเป็นพ่อลูกกันก็ได้ บางทีเธอทนสงสัยไม่ได้ ก็ไปถามเม็ดฝนที่จับอยู่ตามใบไม้ว่าตัวไหนเป็นพ่อตัวไหนเป็นลูก แต่เม็ดฝนไม่ตอบ มันกลัวจนหนาวสั่น กลัวลุงจะมากิน เธอรักลุงไหมจ๊ะ หนูแหวนถามนกกระจาบ ฉันรักเขามากจ้ะ เวลาเขาออกมาฝนก็จะหยุดตก ฉันก็จะออกหากินได้ นกกระจาบตอบ ใครๆก็รักลุงกินน้ำอย่างนี้ หนูแหวนนึก วันหนึ่งลุงกินน้ำมาตัวเดียว เธอจึงไปถามแม่ว่า แม่จ๋า ลุงอีกตัวทำไมไม่มา แม่ไม่ตอบกับเอ็ดว่า เองอ่ะมันชอบแต่นั่งดูลุงกินน้ำ งานการไม่รู้จักช่วยทำ มันจะมีลุงตัวเดียวสองตัว ก็เหมือนกัน หนูแหวนไม่รู้จะพูดอะไรก็เลี่ยงหนีมา นึกแต่ว่าแม่ไม่รู้อะไร ลุงตัวเดียวกับลุงสองตัว มันจะเหมือนกันได้อย่างไร ถึงมีลุงตัวเดียวกันมันก็ยังต่างกัน บางตัวสั้น บางตัวยาว บางตัวก็สีสด บางตัวก็สีจาง หนูแหวนแทบจะจำได้ด้วยซ้ำไปว่าตัวไหนชื่ออะไร หนูแหวนเดินหลบไปเล่นที่ชายทุ่ง วันนั้นพระอาทิตย์ตกไปแล้ว แต่ก็ยังส่องแสงสีเหลือง สีแดง แผ่ซ่านไปทั่วฟ้า ที่ชาวบ้านเรียกว่าตะวันยอแสง พวกผีก็จะพากันมาตากผ้าอ้อมกันเป็นการใหญ่ หนูแหวนได้พบผีตัวหนึ่งกำลังตากผ้าอ้อมง่วนอยู่ เธอเข้าไปถามด้วยความสงสัย เธอมาจากไหนน่ะ ทำไมหน้าตาน่าเกลียดอย่างนี้ล่ะ ฉันเป็นผี ฉันมาตากผ้าอ้อมให้ลูก เธอเป็นผีเหรอ หนูแหวนชักขนลุก เธอจะหลอกฉันหรือเปล่า ฉันไม่ทำเช่นนั้นหรอก ผีตอบด้วยน้ำเสียงออกจะเศร้าๆ เพียงแต่ฉันรูปร่างไม่สวยเท่านั้น คนก็จะพากันเกลียดกลัวฉันจนฉันไม่กล้าจะไปไหนแล้ว นี่ถ้าตะวันไม่ยอแสง ฉันก็จะไม่ออกมาตากผ้าอ้อม เธอไม่หลอกฉันจริงๆนะ หนูแหวนถามย้ำเพื่อให้แน่ใจ ไม่ดอก ผีจะไปทำอะไรคนได้ ความกลัวของเธอต่างหากที่หลอกเธอ